แม่บอกแล้วใช่ไหม แม่จ๋าบอกแล้วใช่ไหมว่า เนี่ย ไว้นอนใช่ไหม ใช่ไหมลูก แล้วหนูกัดทำไม หนูกัดทำไม หืม หนูกัดทำไม หืม หนูกัดทำไม แม่ถามว่าหนูกัดทำไม หืม ไม่ต้องมากอด ไม่ต้องมาขอโทษอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องมาขอโทษอะไรทั้งสิ้น ดู นู่น นู่น ผลงาน นู่น ดู ไม่ต้องเลยนะ แม่จ๋าบอกแล้วใช่ไหมว่าไว้นอน แล้วหนูกัดทำไม หนูเนี่ย หนูเนี่ย หืม ดูผลงานนะ เนี่ย ดู แล้วจะเอาอะไรนอนแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาขอโทษเลยนะ ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องมารักด้วย ไม่ต้องมารัก ไม่ต้องมาขอโทษอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเลย ว่าแล้วหายไปไหน เงียบเงียบเงียบหายไปไหนวะ แป๊บเดียวออกมาดู เนี่ย ดูผลงาน แล้วหนูกัดที่นอนแล้วจะเอาอะไรนอน หืม ทำไมไง หืม กัดทำไม หืม โอชิกัดทำไม ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมากอด ไม่ต้องมาขอโทษ ไม่ต้องมาขอโทษ ต้องมากอดเขาเลยนะ นั่น นั่น ดู โอ้โห ทำไมเป็นอย่างนี้นะ โอชิเนี่ย ดู จะให้ลูบหัว ลูบหัวอะไรล่ะ ทำผิดอ่ะ ทำผิดต้องโดนไม้เรียวนู่น ไม่ใช่ไว้ลูบหัว ก้านมะยมไหม ก้านมะยมดีกว่า แม่ว่า เดี๋ยวแม่ไปหาก้านมะยมก่อน แม่ไปหาก้านมะยม ดู กอด กอด ก้านมะยมก่อน อือหือ อือหือ ที่นอนเป็นร้อยๆผืนแล้วมั้งเนี่ย หืม เอา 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 ไม่ตีแล้ว ไม่ตี ให้อภัยนะ ให้อภัย อือหือ ผืนนี้ถึง2 เดือนยังเนี่ย กี่วันวะเนี่ย หืม โอเค โอเค ไม่ตี แต่ต่อไปก็ห้ามกัดแล้วนะ อือหือ ดูมัน เวลามันทำผิดนะ เวลามันทำผิดแม่งยิ้ม กวนประสาท <laughs> กวนตีนชิบหาย หมาบ้านไหนเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ย นี่ทำผิดนะเนี่ยจะยิ้มทำไม ยิ้มทำไม ฮะ ฮะ